นี่คือที่นอนของหญิงแย้และก็คุณสามีอยู่กันมากี่ปีละ
ประมาณ8นะ
อ๋
ฮะ
น่าจะประมาณ8
อ
8 ปีแล้ว
7-8 ปีใช
ไวเหมือนกัน่เนาะ
ไวเร็วมาก
โอ้เร็วจริง
อืม เร็วจริง
แล้วคุณพี่ตามใจ
อืม
อืม
ไหม
ตามใจทุกอย่าง
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ทุกอย่าง
ใช่ไม่
น่ารักอ่ะ
ไม่แล้วประเด็นคือแย้ทำหน้าจนหมดแล้วแล้วก็เลยเอาอุ่งไปทำหน้าด้วย
อืม
เอาสามีไปทำ
เออ
แล้วนางก็ยอมเหรอ
ใช่ทำ ยอมทำจมูกทำคางทุก
อืม อืม
ไม่
วันนี้ลงรองพื้นหนากว่าฉันอีก
ขอดูผ้าห่มแยกกันคนละผืน
ชอบสีเข้มๆแยกกันคือมันเป็นผ้าห่มประหยัดพลังงานเพราะว่าถ้าเราใช้ผ้าห่มที่มันเป็นผ้านวมหนาๆใหญ่ๆอ่ะมันก็จะเปลืองแอร์เราก็เลยใช้ผ้าห่มที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็น
ฮะ
eco อ่ะ
พูดจริงปะเนี่ย
อ๋อเป็น
จริงพูดจริง
ผ้าห่มนี้เป็นผ้าห่มที่เป็นเครือญาติกันกับแก้วมังก
เย
ร
เพราะว่า
้
เม็ดเยอะเม็ด
เม็ดเยอะเม็ดเยอะอย่างนี้นี่เอง
เยอะ แต่ว่ามีแบบว่ามีกระแสมาแบบว่า
เป็นหรือเปล่า
อืม
เอาเธอพูดเองนะฉันไม่ได้พูดนะ
เออไม่มีใครพูดนะเธอพูดเองจะมาฟ้องพวกฉันไม่ได้นะ
เธอพูดเอง เธอฟ้องฉันไม่ได้นะเธอพูดเอง
เออ
นางอ่ะเป็นคนที่เสพป้าตือเสพทุกอย่างในโลก
หรอ อืม
พอเสพฉันแล้วฉันรู้สึกว่าฉันตัวฉันแบบว่าไม่เห็นได้ มีความรู้สึกอะไรเลยฉันอยากโดนเขาเสพฉันอยากโดนเขาเสพ
อยากโดนเสพหรืออยากโดนสิงคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขินเกิน
อยากจะเห็นงูสิงของพี่เขา
เอา
แล้วเห็นงูแล้ว
ไม่
อ่ะยังไงยังไงนางยังไง
ก็คือนางจะชอบดู
อืม
รายการอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ตลกโปกฮา
เสพ feel แบบอะไรประมาณนี้แล้วนางก็แบบว่าเอามาพูดเอามาใช้
อืม เออ
สวัสดีทุกคนจากกรุงมิลาน
ตอนนี้คุณอยู่กับอุ๋งอุ๋ง
และนี่คือไกรโพนค่ะ เดี๋ยวทำของเธอเสร็จแล้วฉันจะทำผมฉันต่อ เราสองคนต่างกันที่แค่ทรงผมใช่ไหมอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เออแล้วคนดูก็ชอบเออชอบให้นาง
เธอลองอย่างนี้สิเธอลองบอกให้สามีเธอนะพูดว่าฮัลโหลเธออย่างนี้สิ
อันนี้เสียงเหมือนตือละเป็นแม่สีตือแทน
แม่สิตือแต่เอาจริงๆป่ะหนูว่าผัวหนูอะเหมือนกว่าแม่อีก
แม่ อืม
เหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เราไม่ได้แคร์โลกมันเปลี่ยนไป
เออแต่โอ๊ย
อยากมีลูกไหมอยากมีลูกไหม
ไม่เอาไม่เอาเลยไม่รักเด็กเลย
ฮะจริงปะเนี่ย
โอ้ไม่รัก
8 ปี
ไม่
เด็กเลย
แล้วนะ
8 ปีไม่อยากมีลูกเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ หนูอายุ 38แล้วถ้ามีตอนนี้นะโอ้โห
แกแม่ฉันมีฉันตอนอายุ40กว่าเกือบ50
เลยเอามาเป็นแบบนี้ไง
หล่อแบบนี้ ครับผม
เออ แล้วไม่แล้วสามีอ่ะก็ไม่อยากมีลูกเหมือนกันเนาะ
เขาตามใจเราทั้งหมด
อืม
ดังนั้นเราเป็นคนตัดสินใจทั้งหมด
อ๋อ
น่ารักเกิน
คือเผด็จการอ่ะคือแย้จะเป็นคนเผด็จการ
แล้วสามีช่วยไลฟ์ขายของมา
ช่วย ก็นั่นแหละคนน่ะติดนาง
อ๋อเจอสามีที่ไหนเจอสามีที่ไหน
เออ ในคุกเฮ้ยไม่เอ้ยอันนี้เรื่องจริงไปถ่ายรายการครั้งแรก
<laughs> ที่
สถานีตำรวจทองหล่อ
ปรากฏว่า
แล้วก็คือนางเอาเข้าคุกเลย
เอาใครเข้าคุก
เอาแย้เข้าคุกเลยเพราะว่าแบบ
อ๋อเหมือนว่าไปถ่ายรายการแล้วนางก็เป็นคนที่มาอยู่ใน
ไปถ่ายรายการ
ถูกต้องก็คือแบบเมาไม่ขับรณรงค์เมาไม่ขับเราก็โดนเขาจับมือตั้งแต่วันแรกเลยโดนรวบอย่างนี้เลย
รายการเรา เออเออ อืม
อ๋อคือ acting
อุ้ย
acting
แสดงว่า
ว่าเราถ้าเราทำผิดกฎ
เมาแล้วขับ
อืม
เมาแล้วขับแล้วเราจะโดนยังไ
เออ
แล้ว
ง
ใช่
เขาปิ๊งเราเลยเหรอตอนนั้นน่ะ
แย่ว่าตอนนั้นใครๆก็ปิงแย่นะเพราะแย่สวย
เวอร์เกิน เวอร์เกินอย่างนี้เวอร์เกิน น่ารักอ่ะเออทองหล่อเหรอสถานีตำรวจทองหล่อเหรอ
ช่วยด้วย ต้องรอตอนนั้น
โอเค
แก
น่ะ
ไปไปแกไปไปไปทองหล่อไปทองหล่อกันไป
โอเคไปทองหล่อ
ทำไมถึงอยากมีผัวเป็นตำรวจกันวะได้งง
แค่อยากมีผัวเฉยๆจะเป็นตำรวจทหารเป็นอะไรก็เป็นลิเกเรือเมอะไรก็เป็นได้หมด
อ๋อเหรอ
ขอให้เราไปทองหล่อ
อ่า
ว้ายไปไปไปทองหล่อ